สวัสดีค่ะ อันนี้พ่อแซ่บพามากินข้าวเฮินหมู่ เฮินพ่อนะบ่ดอก น้ำหอมก็มา นี่น้องน้ำหอมนอนอยู่เป ที่สวัสดีค่ะทางนี้ก่อนทางนี้ค่ะ มีน้องด้วยลูกพ่อนะน้องวันใหม่ได้11 เดือนครบ11 เดือนมานี่ละ กำลังหัดย่างเลย อุ่นเสียงดังแล้ว น้ำทิพย์เฝ้าน้องน้ำหอม จ้าย่างมาดิแล้วลูก อาจารย์จ้าเอาเร็วเร็ว เดินเพิ่นอยู่ ภูเขาพอดีก็คืออุทยานแห่ง กรมป่าไม้อำเภอนายูง
ลูกหลานเอาให้นะ
เดี๋ยวแม่เสียเอาไปถ่ายให้เอาเพิ่น อยู่หน้าผาของ
ให้กันถึง
อุ้ย
กินป้าจะกินน้อง
หนุ่ยน้ำหอมเยอะนมพุ่น เอ้ยวันไม่จุน เข็นรถธนูหรอเอ้า เอานอนแล้ว อันนี้คุณแม่
นั่งจ้า ไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs> หอมเอ้ย น้ำทิพย์ดิ จะเอ๋น้องง่ำเพื่อนวะเพื่อนเซาคีดือเลยวะน้องเสียงดังก็วะ
กินน้ำ
น้ำทิพย์เอารถมานำเพื่อน้องวันไม่ขี่นำทิพย์มากินน้ำกันเร็ว
กินน้ำกันเร็ว น้ำกัน
มากินน้ำให้น้องที่น้ำนะ กินน้ำก่อน เอาอีกครั้ง
วันใหม่กินด้วยไหมลูกกินไหมกินน้ำไหมกินน้ำเย็นไหม
ไม่กินน้ำเย็นหมดเลย
โอ้ย ขาประตันเชือน
ขึ้นมันตั้งแต่บ้านนะลูก
โอ้น้องกิ้งรีบ
ล่วงนะลูก วันนี้สมาคมแพมเพิร์สนะครับเด้อครับ สมาคมแพมเพิร์ส
หุ่นกันว่าน้องนั่น
พอแสมาเยี่ยมบ้านโมครับแม่เสียไทยวิวบรรยากาศ บ้านโมพอแส
พูดน้องอ่ะ
โอ้ยประหยัดตกไปลูก
นี่เพื่อนหมออี เพื่อภูเขา น้ำหอมก็มาได้ยุ่งข้างรองเลยเด้อ คุณ น้องวันไม่เก่งแท้ เอ้ยเหงาเลยน้องงำ น้องงำหมดเลย เพื่อนเป็นเพื่อนเป็นไปเลยเนาะ
ทิปวันนี้ลูกมาเอาดอกไม้กับพ่อหน่อยเร็ว ทิปจ๋า
เอาดอกไม้
เด็ดเอาดอกไม้
เพื่อน
เดี๋ยวเอาดอก
ให้ลูก
เพื่อน พอเสียบกับเสียบคือกันเด้อไปตะเลิกกันเด็ดดอกไม้เพื่อน
ชีวิตริมทุ่งครับ
เพื่อนเลยว่าเพื่อนกลมเป้าไม้ไว้นะ
อุทยานแห่งชาติ
อุทยานแห่งชาตินายูง
น้ำโสมนายูง
เพื่อนหมอเด้ ต้นดอกไม้เพื่อน เพื่อนบรรยากาศดี อยู่หิมทงติดภู อุทยานแห่งชาตินายูงน้ำโสม
ให้น้องกี่ก่อนของหนูอยู่แล้วหลบให้น้องกี่ก่อน นานๆน้องเป็น คือยัง มันก็ลัคกี้เลย มันสิอันลัคกี้เลย โหดจัง
เสียบเหงาเลยน้องมันไม่งำ น้องเราอาบน้ำบ่เหรอน้ำทิพย์ใหญ่อาบน้ำเด้อ ว่าเสียบอมน้ำหอม
หอมหาวแล้วคุณแม่ ไม่เชียวมีอยากกันยุ่งบ่ครับ
อุ้ยจ้า
แต่บ่มีก็บ่เป็นหยัง
จ้าเอ
มีแต่มีแต่แบบเสียบไหมจ้ะ แต่แบบอันไฟฟ้าไหมแบบเสียบเอา
บ่เป็นหยังจ้า
จ้าไอ้ถึงน้องคน
มาแล้วบอก
ครับ
บ้านเอาบ้านมาเชียวบ้านเชียว
สิได้ซื้อไฟเยอะแพง
เสียบไฟมา
น้องวันใหม่สิไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำปะ
วันใหม่จะไปอาบน้ำ ทิพย์จะไปจับไก่หรอ
น้ำทิวไล่จับไก่
จับไก่ยังอย่างหาหมาก็มาไก่
ไม้ใส่ กูว่ามัดหรอก
มัดนะนะ
หมามันไม่เอามาเด็กน้อยสิเล่นไป
ใกล้มาแล้วลูก
มันเป็นหน้าผา
แบ่งมาเป็นพันนะป๊า
ถ่ายหอมดีกว่า หอมหู หอมหูหอนเลย
ไล่จับไก่
ยุงกัดขาด้วยลูกเอ้ย
น้องย่างน้องไก่ไปหาหมา
แมวใช้ส่งขาสั่นมากเลย
อือ
ง่ายนี่ยังไม่รู้ มาเสื้อได้เธอน้องเถอะถ้าน้องไป
ที่รังยุงกัดนะลูก
ทิบกิ้งครูครูลงไปฝุ่นได้เลยนะ เอาดอกไม้มาด้วย
นี่หน่อยชูกับแม่ จ้าจ้า
เอาดอกไม้
เหลือหินมือนี่แล้วสร้างเสือแต่ก่อน
ท่าทางเทวทิพย์ นิ้นดอกไม้ โอ้ยขุยมดแดงตัวนี้เพิ่น
เออจะพอระวัง ทิปนะ
อุ่นท่าทางเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ได้ระวังมันละไข่ หนึ่งสองสาม
มาจูดอากาศบ้านพ่อมีเนาะลูกเนาะมาจูดอากาศบ้านพ่อมี
สองสาม
อยู่แต่บ้านเช่าอึดอัด ทำมาแรงมาเลิกงานว่าอยู่แต่เฮือนแต่เฮือนพอบริภาพไปใช้เกลือ
หาหมานะ
ปากแล้วเดี๋ยว
เออ ทิพย์ที่ไม่เอาไปมาแล้วลงมาเร็วเร็ว ทิพย์ นี่เพิ่นพากันเผาป่า วันใหม่กินข้าว กินข้าวเก่งแต่วันนั้นแม่ วัน เห็นพ่อน้องกินข้าวเก่งเถอะลูกน้ำทิพย์ก็กินหน่อยหรอวะ มาแม่ป้อนมา เสียบลิ้นอย่างเดียวนี่ลิ้นข้าวเอาเสื้อจาน กำลังกินข้าวกันจ้ะ ไฟมืดจะน้อยแฟต
เอาเสียง
แฟตเปิดไม่ได้ แบตน้อย ไม่มีแฟต
ชาร์จในรถสายชาร์จในกระเป๋า